เมื่ออายุได้เพียงหกขวบเจ้าชายหลุยมีความรักร่วมกับลุงของเขาเจ้าชายแฮร์รี่ทำให้เกิดความกังวลกับแม่ของเขาเคทมิดเดิลตัน ความสัมพันธ์ด้านกีฬานี้ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับอิทธิพลของลุงที่มีต่อเจ้าชายหนุ่ม เจ้าชายวิลเลียมและเคทมิดเดิลตันซึ่งมีแนวโน้มจะเป็นกษัตริย์และราชินีแห่งอังกฤษองค์ต่อไปมีลูกแล้วสามคนได้แก่เจ้าชายจอร์จเจ้าหญิงชาลอตและเจ้าชายหลุย แม้ว่าลูกชายคนโตของพวกเขาถูกกำหนดให้ขึ้นเป็นผู้นำของสหราชอาณาจักรในวันหนึ่งแต่ลูกชายคนเล็กของพวกเขาต่างหากที่สร้างความกังวล จริงๆแล้วเคทมิดเดิลตันกลัวว่าเจ้าชายหลุยจะเดินตามรอยเท้าของลุงของเขาเจ้าชายแฮร์รี่ เพื่อเป็นการเตือนใจเจ้าชายหลุยมักจะโดดเด่นในเรื่องพฤติกรรมหน้าด้านของเขาในที่สาธารณะ การแสดงตลกที่ขี้เล่นและการแสดงออกที่มีชีวิตชีวาของเขาสร้างความพึงพอใจให้กับหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ของอังกฤษในงานอย่างเป็นทางการ ภายนอกกล้องหลานชายของเจ้าชายแฮร์รี่มีความหลงใหลร่วมกับลุงของเขาเหมือนกันเห็นได้ชัดว่าเขาชอบเล่นรักบี้ การฝึกซ้อมกีฬาที่ทำให้แม่ของเขากังวล โดยเฉพาะเพราะสไตล์การเล่นของเขาที่โหดร้ายเกินไปเล็กน้อย เจ้าชายหลุยคือกามิกาเซ่ตามคำพูดของเคทมิดเดิลตัน หลุยเป็นมือระเบิดฆ่าตัวตายเรากลัวว่าเมื่อเขาโตขึ้นเขาจะเข้าไปอยู่ตรงกลางของทุกสิ่งเคทมิดเดิลตันบอกกับกระจกรายวันหลุยคลั่งรักบี้มากพวกเขาอยู่ในยุคที่พวกเขาชอบวิ่งเจ้าหญิงแห่งเวลกล่าวเสริมด้วยเพื่อเป็นการเตือนใจว่ามารดาของเจ้าชายหลุยกำลังเข้ารับการรักษาด้วยเคมีบำบัดเพื่อต่อสู้กับมะเร็งของเธอ ในส่วนของเขาเจ้าชายแฮร์รี่ได้ประกาศความรักในกีฬารักบี้ในบันทึกความทรงจำของเขาฉันเล่นกีฬาทุกประเภทแม้ว่ารักบี้จะเอาชนะใจฉันได้ มันเป็นเกมที่สวยงามและเป็นข้อแก้ตัวที่ดีในการรับมือกับสิ่งที่ยากมากลุงของเจ้าชายหลุยเขียนด้วยส่วนลูกคนอื่นๆของเคทมิดเดิลตันพวกเขาก็ชอบรักบี้เช่นกัน เจ้าหญิงชาลอตฝึกยิมนาสติกที่บ้านของเธอในวินเซอร์ ในส่วนของเธอเจ้าหญิงชาลอตมีความสปอร์ตพอพอกับพี่ชายสองคนของเธอน้องสาวของเจ้าชายหลุยกล่าวในปี สองพันยี่สิบสอง ว่ากีฬาโปรดของเธอคือยิมนาสติก เจ้าชายวิลเลียมและเคทมิดเดิลตันยังระบุด้วยว่าลูกสาวของพวกเขาชอบฝึกที่บ้านของพวกเขาเธอล้อเกวียนไปทั่วทั้งบ้านเจ้าหญิงแห่งเวลกล่าวในขณะที่เสริมว่าลูกสาวของเธอใช้เวลาส่วนใหญ่กลับหัวกลับหาง คู่สมรสและลูกทั้งสามต่างก็หลงใหลในกีฬาเทนนิสเช่นกัน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา พวกเขาได้เข้าร่วมการแข่งขันเทนนิสวิมเบิลดันระดับตำนานเป็นประจำ ในส่วนของเขาเจ้าชายจอร์จชอบชมการแข่งขันฟุตบอลเคียงข้างพ่อของเขา น้องชายของเจ้าชายหลุยยังได้ไปชมการแข่งขันรักบี้กับเจ้าชายวิลเลียมในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา